So when we go into Barnes and Noble, you guys can just go and try find Janetta a book, because I already know where mine should be.
You use that?
Yeah, I use it sometimes.
Okay. สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บแป๊บจ้ะ เราไปโบสถ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราแบบก็เลยขับรถพาลูกๆเนาะเด็กๆเขาอยากจะมาซื้อหนังสือไปอ่านกันจ้ะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปร้านไทยกันเนาะ ไปร้าน Asian Market จ้ะเพื่อที่จะไปซื้อมะละกอข้าวเหนียว อาหารไทยของเราจ้ะ อยู่ก็ร้านหนังสือนี่ห่างจากบ้านแบบว่าประมาณ สี่สิบห้า นาทีจ้ะ แล้วเดี๋ยวซื้อหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องขับรถ ไปที่ร้าน Asian Market ต่อเนาะ จากบ้านแบบไปร้านนะ Asian Market น่ะ อยู่ประมาณใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆจ้ะถึงจะถึงเนาะเดี๋ยวยังไงเขาไปร้านหนังสือกันเลยจ้ะ นี่จ้ะร้านขายหนังสือ เราจะพาลูกๆอะมาร้านขายหนังสือน่ะ เดือนละครั้งหรือว่าเดือนละสองครั้งจ้ะแล้วแต่เด็กๆเขาถ้าเขาอ่านหนังสือเขาอ่ะเสร็จเร็วเนาะเขาอยากได้หนังสือใหม่เขาก็จะบอกแม่เนี่ยบอกว่าพามาร้านหนังสือหน่อยเราก็จะขับรถน่ะพาลูกๆมาร้านหนังสือจ้ะ เมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วน่ะเราก็พาน้องชบามาแล้วจ้ะ นางซื้อหนังสือไปครั้งที่แล้ว สองเล่มหรือเล่มหนึ่งนี่แหละจำไม่ได้แต่นางน่ะอ่านอ่านเสร็จแล้วจ้ะนางก็เลยขอแม่มาอีกจ้ะ
Got the Adventures of Sherlock Holmes, Fellowship of the Ring, and Legends and Lattes.
น้องชบาได้หนังสือสามเล่มจ้ะ ส่วนน้องเจนาตาเดี๋ยวดูกันจ้ะ
I got uh, the Grimm's Fairy Tale.
น้องเจนาตาได้หนังสือเล่มหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านอ่ะ Asian Market เลยจ้ะ พอเขามาถึงจ้ะเด็กๆไปแล้วไปเลือกซื้อขนมกันเราจ้ะนู่นเดินไปตรงนู้นแล้ว ถือตะกร้าไปสองพี่น้องจ้ะ ส่วนแววก็จะมาหาซื้อกับข้าวเนาะให้เด็กๆเข้าไปเลือกขนมกันจ้ะ น้องเจนาต้าบอกว่าอยากได้เห็ด เราจะซื้อเห็ดบด อันนี้เราไม่แน่ใจ เหมือนแห้วเนาะแต่ว่ามัน อันนี้เหมือนแห้วจ้ะแต่ทำไมมันหัวใหญ่ๆเนาะ คงไม่ใช่แห้วแต่แต่เราไม่รู้ว่าหัวอะไรเนี่ย ใช่แหละไม่ใช่แห้วจ้ะแต่ไม่รู้ว่าหัวอะไร เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันชื่ออะไร ไม่มีชื่อด้วย ของก็นี่เยอะเลยจ้ะผลไม้ไทย ผัก อาหารไทยเยอะแยะเลยจ้ะ จะว่าจะให้ดูนะ เราได้มะละกอสองลูกจ้ะ อยู่ในนี้มีทุกอย่างเลยจ้ะขายทุกอย่างเลย เราจะให้ดูจะมีอ้อยด้วย อ้อยแบบเคยซื้อไปกินเราจ้ะมันจะออกแบบว่าแข็งๆหน่อยมันไม่ค่อยอร่อยเหมือนบ้านเรา เนี่ยอ้อยมันจะเป็นรอยต่อน่ะถ้าเป็นรอยต่อสั้นๆแบบเนี้ยจะไม่ค่อยอร่อยจ้ะ นี่จะเป็นพวกเผือกพวกมันฟักทอง เราจะพามาดูมันม่วงจ้ะ นี่มีมันม่วงด้วย เหมือนมันม่วงบ้านเราเลยเนี่ยไม่ว่าจะให้ดู นี่จ้ะ มันม่วงเหมือนมันม่วงบ้านเราเลย นี่จะเป็นขนุนที่เขาแกะแล้วจ้ะ มะละกอ แก้วมังกร ส่วนตรงนู้นจะเป็นขนุนเอ้า เราไม่เห็นเลยปกติเขาจะมีขนุนที่ผ่าแล้วแต่ยังไม่ได้แกะออกให้เราจ้ะ เนี่ยปกติเขาจะวางไว้ตรงเนี้ย เราเห็นมะกอกน้ำด้วย ที่จะเราจะพามาดูมะกอกน้ำ เนี่ย นี่มะกอกน้ำแบบบ้านเราเลยจ้ะ น้องชบากลับมาเราจะดู ตะกร้าหนึ่งเต็มเต็มเลยขนมของนางไม่รู้อะไรมั่งในเนี่ย ไปเลือกมาก็น้องเหมือนตะกี้
Oh, and yeah, look. <laughs> They finally uh, restocked all the good.
ไม่มีอะไร มั่งลูก ฮะ
They finally restocked all the good brands.
โอเค นี่ แม่ซื้อของยังไม่เสร็จเลยจ้ะแต่เด็กๆเขาเลือกขนมกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ ไม่รู้อะไรในนี่มั่งมีแต่ขนมเลย มีน้ำดื่มด้วยขนมสาลายขนมอะไรของเขาด้วย ปูไทย อันนี้ปูไทยหรือเปล่าลูก ขนมปูไทย มันเป็นมะพร้าวสดจ้ะ มะละกอซุป อยู่ก็นี่มีขายทุกอย่างเลยจ้ะผักกระเฉด เนี่ยหมากพลูอะไรก็มีนี่หมากจ้ะพวกหมากสตอ ของกินเยอะเลยจ้ะ ดอกแคดอกอะไร ใบเตย ตรงนี้เป็นใบตองจ้ะ มีขมิ้นด้วย ของกินก็นี่มีขายทุกอย่างเลยจ้ะ อันนี้เป็นดอกสโหน่นะแบบว่ามาดูกัน มีสะเดาจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นดอกสโหน่ นี่จ้ะ อยู่ก็นี่มีขายทุกอย่างจ้ะ เราจะให้ดู แต่ว่าส่วนตรงนี้จะเป็นของที่เขาแช่แข็งมาจ้ะ เออจะซื้อกิมจิไปด้วยจ้ะ ส่วนตู้ตรงนี้จะเป็นพวกปลาซิวปลาหมึก กุ้งแห้ง พวกปลาแห้งต่างๆจ้ะ ตรงนี้จะเป็นขนมไทยๆของเราเนาะ แต่ว่าเขาแช่แข็งมาจ้ะเราก็ต้องเอาไปอุ่นเอา ได้แต่ขนมจ้ะดู ขนมเจลลี่เนาะ เต็มรถแล้วมีแต่ขนมเลยแม่ยังไม่ได้กับข้าวเลยจ้ะ เดี๋ยวเราเดินหาเลือกซื้อกับข้าวก่อน จะเป็นพวกผักดองต่างๆ ผักกาดดอง พวกหน่อไม้กระป๋อง ส่วนน้องเจนต้าอยู่ตรงนู้นจ้ะ นางไปหาเลือกซื้อพริกนางจะทำผัดเห็ดจ้ะ ผัดเห็ดใส่พริก
Three, two, one.
ไปดู Water พอขนของไปไว้ในรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพาลูกๆจ้ะ ไปซื้อน้ำดื่มเนาะของมิสเตอร์วิชอ่ะ เด็กๆเขาชอบมากๆเลยไอ้ชาไข่มุกกันนี่จ้ะ ช่วยกันยกของใส่รถจ้ะ Water เราจะให้ดูน้ำจ้ะ ดูอากาศเย็นขนาดไหน จนน้ำที่แบบเอาเหลือไว้อยู่ในรถเนาะวันนั้นเรากินน้ำน่ะแล้วไม่หมดไงเหลือไว้อยู่ในรถจ้ะดู เป็นน้ำแข็งเลยจ้ะ พอดีในรถเราเปิดอ่าเครื่องทำความอุ่นเนาะน้ำแข็งมันก็เลยแบบว่าละลายจ้ะยังเหลืออยู่เป็นก้อนอยู่จ้ะดูน้ำแข็ง Thank you, sweetheart. Thank you. กลับเข้ามาในรถกันเราจ้ะ เด็กๆก็มานั่งกินขนมที่ซื้อมาเนาะของกินที่ซื้อมา น้องเจนาต้าซื้อปอเปี๊ยะจ้ะ
Here you go.
ไหนลูกมันไม่ดูสิ นั่งซื้อปอเปี๊ยะมาจ้ะ ส่วนของแหววก็น้องชบา แหววได้ขนมอ่ะ ไข่หงส์จ้ะ น้องชบาก็ได้ขนมไข่หงส์จ้ะ แล้วกับหนูได้อะไรมาลูก <laughs> ประจำเลยจ้ะ ถ้าเขาไปในร้านเนี่ย นางจะไปซื้อวาฟเฟิลเนาะที่เป็นรูปไก่จ้ะเนี่ย เป็นตัวไก่ แล้วก็อ่ะ
That one you for Janetta.
อืม
I'll get for one.
ดูนาง นางให้แม่ชิมจ้ะ <laughs> นี่ นางมานั่งกอดแม่เฟียแม่อยู่นี่จ้ะ พอดีแบบนั่งทำการบ้านเสร็จเมื่อตะกี้พอดีเลย ทำการบ้านวิชาภาษาสเปน แล้วก็ วิชาคณิตศาสตร์เนาะแบบเพิ่งทำเสร็จเมื่อตะกี้จ้ะ นี่อยู่กับคอมพิวเตอร์ มานั่งกอดแม่เฟียแม่บอก หิวข้าว <laughs> นางบอกว่าหิวข้าวแล้ว <laughs> มาอ้อนแม่ดูนั่ง จะให้แม่ไปทำกับข้าวให้เดี๋ยวเราก็จะไปทำกับข้าวให้ลูกๆก่อนจ้ะ มายิ้มสิลูก <laughs> ขอบคุณทุกๆคนนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้แบบเราครอบครัวมาตลอดคลิปวิดีโอคลิปนี้แบบว่าขอจบเพียงแค่นี้จ้ะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบายจะไปทำกับข้าวให้เด็กๆกินก่อนจ้ะ